สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ยายนงมารีวิวไอ้นั่นให้เบิ่งจ้า บาร์บีคิวจ้าพี่น้อง มื้อแลงจัดปาร์ตี้จ้ะ ตอนเย็น ไปนั่งอยู่ตลิ่งน้ำโขงจ้ะ น้ำโขงไปดูบั้งไฟพญานาคพี่น้อง กำลังเตรียมการแล้วจ้ะนี่พี่น้องจ้า นี่ทางนี้กำลังเสียบไม้จ้ะ สวัสดีพี่น้องนะจ้า น้องสาวจ้า น้องสาวคนสวยนะจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อแลงมากินนำกันเด้อจ้า มื้อแลงมากินนำกันเด้อจ้า
กำลังทำบาร์บีคิวจ้ะ เพื่อพี่น้องจ้ะ หลายหลายเลยจ้ะพี่น้อง มาเห็นหน่อยๆ เลยจ้ะ ดูสีสันมีครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้า พี่น้อง
นั่งกินบรรยากาศริมโขงเบิ่งบั้งไฟพญานาค
จ้ะ ตอนเย็น ไปกินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มื้อแลง ที่น้ำโขงที่บ้านยายนงจ้า ที่จังหวัดหนองคายพี่น้องจ้า นี่แพ็คเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่แพ็คเรียบร้อย ใส่ถุงมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ อัดใส่น้ำแข็งเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง รอไปชมด้วยกันนะจ้า ตอนเย็น มื้อแลงประมาณ 2 ทุ่มเลยค่ะ
กล้าถ่ายเอา บอกว่ามันมีแมงวันหลาย ไม่ได้
อันนี้เครื่องบิน อันนี้เครื่องบินต่ำเขาเจ้าเอิ้นจ้ะพี่น้อง ถือกินเนาะ กินของสด ต้องมาธรรมดาไม่เป็นไรค่ะ จ้า พี่น้อง มารีวิวให้เบิ่งส่ำนี้จ้า มื้อแลงพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า คลิปนี้
คลิปนี้คือสั้น